สวัสดีค่ะ วันนี้นุชก็เจอลูกค้ายืดผมอีกแล้วจ้า จากผมยาวตัดเป็นผมสั้นนะคะ ก็คือเป็นบ๊อบตอนแรกลูกค้าอยากได้เป็นบ๊อบเท่ากันประมาณคอ นุชก็มองว่าเอ๊ะสภาพเส้นผมเป็นคนผมเส้นเล็กนะ แล้วก็ เอาไว้ปิดแก้มหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแนะนำเป็นบ๊อบเทน่ายาวนิดนึง ก็คือให้ข้างหน้าเนี่ยยาวกว่าคางนิดนึงนะคะ ไม่สั้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เน้นซอยปลายนะ ไม่เน้นซอยเลย เพราะว่าเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ผมร่วงตลอดเวลา แล้วก็มีผมเกิดใหม่ตลอดเวลา ผมไม่ได้หยิกเยอะ แค่ชี้ฟูเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปลายผมไม่ได้แห้งไม่ได้ช็อตไม่ได้เสีย และก็ที่สำคัญคือผมเพิ่งผ่านการทำสีมาไม่ถึง 1 เดือนนะคะ โอเคก็ลูกค้าก็บอกมาตึ๊ดๆๆโอเคเราก็ประเมินผมเรียบร้อย ก็ให้ลูกค้าเลือกว่าจะ ยืดแบบไหน ต้องการราคาแบบไหน ก็จะมีน้ำยาให้ลูกค้าเลือก 3 อย่างนะตึ๊ดๆลูกค้าโอเคอันไหนอ่ะว่ากันไป นะ เราก็เริ่มตัด เริ่มยืดจบงานน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็คือแค่เป่าแห้งจบงานเท่านั้น ไม่มีการไดซ้ำนะคะ อันนี้คือเป็นยืดตรงแบบธรรมชาตินะคะ ก็ปลายงุ้มเล็กน้อยไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ไม่ใช่ตรงทื่อนะคะ ก็จะสอนเซตผม ตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าหลังจากสระผมเราจะต้องเป่าผมแบบไหน ควรใส่อาหารผมตอนไหนนะคะ จะได้ดูแลง่ายขึ้นใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ คราวนี้ก็ผมตรงไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็บอกลูกค้าว่าอย่าไปตัดปลายผมออกนะ อย่าตัดปลายผมบ่อย อย่าไปเล็มผมบ่อย เพราะว่าที่มันงุ้มได้ตอนนี้คือที่มันอยู่ที่ปลายผม ถ้าเราตัดออกปุ๊บเนี่ยไอ้ที่งุ้มมันก็จะค่อยหายไปเรื่อยๆ คราวนี้มันก็จะเป็นตรงแบบทื่อๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับยืดแล้วมันเหมือนยืดตรงแบบธรรมชาติสวยธรรมชาติคือไม่ต้องไดไม่ต้องหนีบอะไรแล้ว ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถยืดผมได้แต่กรุณาจองคิวนะเฟ้ย